สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาแชร์ 10 อันดับหุ้นปันผลสูง ในกลุ่ม SET50 นะครับ เงื่อนไขนะครับในการสแกนคือ Dividend มากกว่า 1 แล้วก็ Dividend Coverage มากกว่า 1.1 นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่สแกนเนี่ย ภายใต้ Condition เนี่ย วันที่ 22 เดือน 10 ปี 63 นะครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ มาเริ่มกันเลยนะ แต่ก่อนจะเริ่มนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ อันดับที่ 1 TCAP นะครับ TCAP เนี่ยให้ปันผล 26.96% นะครับ มาดูกราฟเทคนิคนะ อันนี้เราจะดูใน time frame มันนะครับ เนื่องจากว่าเราจะดูใน การเทรดระยะยาวนะ ซื้อเก็บไว้เพื่อกินกับปันผลอย่างเงี้ยนะครับ ใน time frame มันเนี่ย TCAP เนี่ยเป็นแนวโน้มขาลงเนาะ อ้างอิงจาก EMA 75 นะครับ ก็คือว่าถ้า อยู่มากกว่า EMA 75 นี่ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้น น้อยกว่าก็เป็นแนวโน้มขาลงนะครับ โอเค ตอนนี้เนี่ยเขาอยู่ใต้เส้น EMA 75 นั่นหมายความว่าอะไรก็คือมีโอกาสลงไปต่อนะครับ ยังไม่มีสัญญาณการเข้าซื้อนะครับ จุดเข้าซื้อที่น่าสนใจนะครับ ที่น่าสนใจก็คือตั้งแต่ 23 บาท 50 18 บาท 75 แล้วก็ 15 บาท พวกนี้คือจุดที่น่าสนใจนะครับ ตอนนี้ยังไม่รีบนะครับ พอมาดูปันผลโดยเฉลี่ยปันผลเนี่ย TCAP ให้ประมาณ 4% นะ ให้ 4% นะครับ ก็ให้สม่ำเสมอนะ แต่ว่า ตัว ในครั้งนี้เนี่ยให้เยอะเพราะว่าอะไรราคามันลดลงมาเยอะนั่นแหละนะ สำหรับเพื่อนๆ ที่สนใจ 4% ก็โอเค ก็รอก่อนนะครับ ยังไม่ใช่เวลาซื้อนะ รอแถว 18 บาท 75 15 บาทประมาณนี้นะครับ อันดับที่ 2 Tisco นะครับ Tisco ให้ปันผล 10.99% นะ เรามาดูกราฟเทคนิค Tisco เนี่ยเป็นแนวโน้มขาขึ้นเห็นไหม นะครับ แต่ว่าเขาย่อลงมา เลยกลายเป็น sideway นะครับ เลยกลายเป็น sideway เพราะว่ายังไม่หลุดเนาะ ยังไม่หลุด EMA 75 นะ มันยังคอเคลียร์อยู่นะครับ ก็มีแนวรับสำคัญอยู่ที่ 25 57.50 แถวนี้นะ เราก็มองว่าเขาเป็น sideway up อยู่ในกรอบนี้ถึง 107 บาท ถูกไหม คราวนี้เนี่ย มันยังเป็นสีแดงเนาะ มันยังเป็นสีแดง เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราก็ยังไม่ต้องรีบเข้าไปรับนะครับ ยังไม่ต้องรีบเข้าไปรับ ถ้าจะให้ work เลยนะ ถ้าจะให้ work เลยเนี่ย จะรอรับแถวๆ 57 บาท 50 41 34 แล้วก็ 28 นะครับ รอแถวๆนี้นะ ส่วนคราวนี้เรามาดูปันผลนะครับ ปันผล ทิสโก้เนี่ย ก็ให้ปันผลดีพอสมควรนะ โดยเฉลี่ยเนี่ย 2 ปีล่าสุดเห็นไหม 2 ปีล่าสุดเนี่ย 6-7% นะครับ 6-7% ก็แสดงว่าโอเคนะ เยอะกว่าเมื่อกี้อีกนะครับ เฉลี่ยคือเขาให้ประมาณ 6-7% ต่อปีนะครับ โอเคไหมนะ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ตัวถัดไป SCB นะครับ SCB เนี่ยให้ปันผล 9.62% นะครับ มาดูกราฟเทคนิค เป็นแนวโน้มขาลงนะ โอ้โห ตัวนี้แบบ คือแบบลงใจหายอะตัวนี้นะครับ ขึ้นสูงสุด 199 ตอนนี้เหลือ 50-60 บาทนะครับ โอ้โห ไหนๆก็ลงมาขนาดนี้แล้ว นานๆลงมาทีนะ ขอต่อหน่อยแล้วกันนะครับ จุดที่น่าสนใจคือเส้นสีชมพูนะ คือ 48 บาท 50 หรือ 40 บาทนั่นเองนะครับ เรามาดูปันผล ปันผลเนี่ยเฉลี่ยก็ประมาณ 4% นะ 4% นะครับ ตัวนี้มันขึ้นมา 9 ก็สมเหตุสมผลเพราะว่าอะไร จาก 120 ให้ 4 ใช่ไหม 65 ครึ่งหนึ่งมันก็เพิ่มขึ้นไปนั่นแหละ ก็ประมาณ 4.4% นะ โอเคนะครับ ถ้าชอบ SCB ปันผลเฉลี่ยประมาณ 4% รอก่อน แถวแถว 48 บาท 50 สตางค์ถึง 40 บาท 25 สตางค์เนี่ย น่ารับนะ โอเค ตัวถัดไป อันดับที่ 4 KTB ให้ปันผล 8.8% นะครับ มาดูกราฟเทคนิคเป็นไงฮะ อยู่ใต้ EMA 75 ก็เป็นแนวโน้มขาลงเหมือนกันนะครับ เคยทำจุดสูงสุด 27 บาท จุดต่ำสุด 2 บาท 95 เมื่อปี 2009 เนาะ เพราะฉะนั้นเรายังไม่ต้องรีบนะครับ เรายังไม่ต้องรีบ รอก่อน เพราะว่ายังเป็นสีแดงอยู่ HA ยังเป็นสีแดง นั่นหมายความว่าอะไร คือมันก็ยังมีโอกาสลงมาได้เรื่อยๆนะครับ ซึ่งเราขอรอรับแถวแนวรับที่6บาท95 หรือ5บาท85 ครับ 2 จุดเนี้ยน่าสนใจนะ น่าสนใจนะครับ พอมาดูปันผลแล้วก็เฉลี่ยประมาณ 4% นะ 4% นะครับ 4% ต่อปีเนาะ ก็ไม่ต้องรีบรับนะครับตัวนี้ อันดับที่ 5 BBL ที่พูดมาเนี่ยเป็นกลุ่มธนาคารหมดเลยเนาะ ให้ปันผล 7.39% นะครับ 7.39% มาดูกราฟเทคนิค BBL ก็เป็นแนวโน้มขาลงเนาะ จุดสูงสุดเคยทำคือ 260 จุดต่ำสุดเคยอยู่คือ 14 บาทนะครับ โอ้โห นะ ใจเย็นๆก่อนนะครับ เราก็ยังไม่รีบเข้าไปซื้อนะครับสำหรับกลุ่มแบงก์และตัว BBL เนี่ยที่น่าสนใจคือแถว 59 บาท หรือ 41 บาทนะครับ น่าสนใจนะ แนวรับก็อ้างอิงตามแนวที่ตีให้เลยนะ แต่ที่น่าสนใจเนี่ยคือ 59 บาทและ 41 บาทนะครับ ทำไมถึงน่าสนใจ 59 นี่ไง มีคนติด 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 น่าจะผ่านยากเนาะ 41 บาทก็มีคนติดเยอะเลยเหมือนกันนะครับ ก็น่าสนใจนะ อ่ะ มาดูปันผล ปันผลเฉลี่ยของ BBL อยู่ที่ประมาณ 3-4% เหมือนกัน 3-4% เหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่ชอบนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาเข้าซื้อ ขอต่อก่อน เหลือสัก 59 40 เนี่ย ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ อันดับที่ 6 K-Bank นะครับ ตัวนี้ให้ 6.65% นะครับ มาดูกราฟเทคนิค โอ้โห K-Bank ก็ยังเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ มีโอกาสลงต่อนะ เคยทำสูงสุดอยู่ที่ 252 ต่ำสุดณตอนนี้ที่กราฟเห็นนะคือ 38 บาท 50 สตางค์นะครับ 38 บาท 50 สตางค์ ก็เราไม่ต้องรีบเข้าซื้อครับ ในทางเทคนิคเนาะ ขอให้เขาเปลี่ยนเป็นสีเขียวก่อน เหมือนแบบเนี้ย ถ้าแดงแล้วเปลี่ยนเป็นสีเขียวนี่ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะ เราก็มารอเขาแถวๆ 60 บาท 49 บาท 75 สตางค์ หรือแบบแหม ถ้าเป็นไปได้ก็อยากรอแถวๆ41เนาะ พวกนี้โซนนี้นะครับ ขอให้ลงมาก่อน ยังไม่ใช่จังหวะการเข้าซื้อ มาดูปันผลนะครับ ให้เฉลี่ยประมาณ 1-2% เอง โอ้โห ให้ไม่ค่อยเยอะนะ ถ้าเทียบกับตัวอื่นๆแล้วไม่เยอะเลยนะครับ น่าจะ ผ่านเลยแหละ ตัวนี้ KBank นะครับ โอเค อันดับที่ 7 WHA นะครับ ให้ปันผล 5.35% นะครับ มาดูกราฟเทคนิค WHA เนี่ยกราฟเทคนิคก็เป็น sideway นะ sideway ในกรอบ1บาท84ถึง5บาท6สตางค์นะครับ โอ้ รอบนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเขาจะลงมาทำโลเหมือนช่วงเดือนมีนาหรือเปล่านะ ที่1บาท68เนี่ย ถ้าใครได้ซื้อช่วงนี้เนี่ยคือแบบ โอ้ ดีนะ เพราะว่าอะไรคือลงมาจาก5บาทอะเหลือบาท60อะครับ ลงมาเยอะเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่า จะลงไปถึงอีกหรือเปล่านะครับ ตอนนี้คือเขาก็ มีโอกาสลงต่อนะครับ มีโอกาสลงต่อนะสำหรับ WHA ก็มารอแถวแถว1บาท84 1บาท68 หรือแม่ขาแช่งนะครับ ขาแช่งนี่คือรอแถวแถว1บาท18 สตางค์นะ ถ้าลงมาเนี่ยแถวพวกนี้เนี่ยพิจารณาการเข้าซื้อได้นะครับ แล้วก็มาดู ปันผลก็ประมาณ 2-3% 2-3% นะครับ ก็ไม่เยอะนะครับ ถ้าเทียบกับตัวอื่นๆที่พูดมานะ เพราะตัวอื่นๆเขาอยู่กันที่ 4 อยู่ที่กันที่ 6 อะไรเงี้ยนะครับ ผ่านไปเลยนะ อันดับที่ 8 นะครับ BTS BTS ให้ปันผล 5.19% นะครับ กราฟเทคนิค ก็เป็น sideway up นะครับ sideway up อยู่ในกรอบ7บาท60สตางค์ถึง14บาท40สตางค์นะ โอ้ ใครได้ซื้อที่7บาท90รอบที่แล้ว แล้วไปขายที่12บาทก็โอเคนะ ถือว่าเป็นได้มารอบหนึ่งแล้วนะครับ เพราะรอบนี้เนี่ยเราก็รออีกหน่อยรออีกหน่อยนะครับ รอเหมือนเดิมนะ รอแถวๆ7บาท90 7บาท60 7บาท5สตางค์นะครับ เพราะว่าเขาก็จะเป็น sideway เนาะ เป็น sideway ในกรอบแบบนี้ได้นะครับ แบบนี้ได้นะ ไม่ต้องรีบนะครับ ตัวนี้รอนะ รอแถวๆเส้นสีชมพูนะครับ เขาคงไม่เป็นขาลงแน่ๆแหละนะ เต็มที่ก็เป็น sideway up นะครับ รอโครงการเสร็จก็ขึ้นต่อนะ BTS ยังไม่ใช่จุดการ เข้าซื้อนะครับ ไม่ต้องรีบนะ รอก่อน รอก่อนนะครับ ส่วน มาดูปันผล ปันผล ให้ลดลงไป เรื่อยๆทุกปีนะครับ คือโอ้โหอะไรวะเนี่ย นะ ลดลงไปเรื่อยๆทุกปี นะ โอ้ ก็มันก็ ลดไปตามราคาที่เพิ่มแหละครับ เพราะว่าราคามันโกดไง พอมันโกดเนี่ย ราคาโกดเนี่ยมันเกินปันผลอยู่แล้วอะครับ มันก็ถ้าโกดเยอะปันผลก็จะน้อย ถ้าปันผล มากโกดก็จะน้อยก็ลองดูแล้วกันนะครับ ตัวนี้เนาะก็เป็นหุ้นเติบโตนะครับ หุ้นเติบโต ไม่ต้องรีบเข้าซื้อนะครับ ตอนนี้รอเขาลงมาก่อนนะสำหรับตัว BTS นะครับ อันดับที่ 9 นะครับ อันดับที่ 9 InTouch นะตัวนี้ให้ปันผลอยู่ที่ 5.1% นะครับ มาดูกราฟเทคนิค กราฟเทคนิคเนี่ย ก็เป็น sideway down นะ <laughs> sideway down นะครับ เห็นไหม high ลงมาเรื่อยๆนะ high ลงมาเรื่อยๆ low เนี่ย low นี่ต่ำไปเรื่อยนะครับ ต่ำไปเรื่อย เห็นไหม ตีให้ดูปื๊ด ปื๊ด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 มาเนี่ยแล้วก็มาเนี่ย นี่หรือเปล่า นะ ประมาณนี้นะครับ low คือต่ำไปเรื่อยๆเนาะ คราวนี้เนี่ย เราก็ไม่ต้องรีบเข้าไปรับนะครับ เราไม่ต้องรีบเข้าไปรับเนาะ มันมีแนวรับเนี่ยอยู่ที่ 44 บาท 50 38 บาท 75 แล้วก็ 33 บาทนะครับ พวกแนวเนี้ยน่าสนใจนะ แนวนี้น่าสนใจนะครับ ยังไม่มีจังหวะการเข้าซื้อนะครับ เห็นไหม ถ้ามันเข้าซื้อเนี่ย เห็นไหมครับ มันจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวค่ะ แล้วมันขึ้นมันไม่ใช่ขึ้นแค่แบบ เดือนหนึ่งวันหนึ่งสองวันนะ เราดูใน time frame มันนะครับ มันจะขึ้นยาวเลย เห็นไหม สีเขียวนี่ขึ้นยาวนะ เพราะฉะนั้นสีแดงลงก็ลงยาวเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องรีบนะ โอเค มาดูปันผลนะครับ ปันผลเนี่ย โดยเฉลี่ยก่อนหน้านี้เนี่ย เขาให้อยู่ที่ประมาณ 8-9% แต่พักหลังๆเนี่ยเริ่มให้น้อยละ เริ่มให้ประมาณ 4-5% นะ ราคาเนี่ยก็เรียกว่าไม่ได้ต่างนะ เรียกได้ว่าไม่ได้ต่างนะครับ เห็นไหม56 57เนี่ย อันนี้ 8 อันนี้ 4 ไม่ต่างนะครับ นะ ก็ ลองพิจารณาดูนะครับ ปันผลหายไปเรื่อยๆ <laughs> นะ โอเคนะครับ อันดับที่ 10 นะครับ อันดับที่ 10 TTW นะครับ ให้ปันผล 5% นะครับ มาดูกราฟ TTW ก็เป็นขาขึ้นนะครับ ขาขึ้น ตอนนี้เขาก็ ค่อยๆย่อลงมาเฉยๆ แค่ย่อนะครับ แค่ย่อ ก็เป็นไซด์เวย์อยู่ในกรอบ 11 บาทถึง 14 บาท 70 นะครับ เนาะ ตัวนี้ก็ นิ่งๆ ขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่มีคู่แข่งนะครับ <laughs> ไปของเขาเรื่อยๆนะครับ ตอนที่เขาขึ้นเนี่ยเขาขึ้นยาวนะ เห็นไหมครับ สังเกตเห็นไหม ขึ้นเนี่ยขึ้นยาว ขึ้นขึ้นยาว ขึ้นขึ้นยาว ตอนนี้ไม่ใช่จังหวะขาขึ้นของเขานะครับ ยังไม่ต้องรีบก็ได้ รอแถว 11 บาท 9 บาท 90 แล้วก็ 9 บาท 10 สตางค์นะครับ มาดูปันผลโดยเฉลี่ยให้ประมาณ 4 ถึง 5% 4 บนๆน่ะนะครับ 4-5% นะ ทุกปี ให้สม่ำเสมอนะครับ ไปเรื่อยๆ นะของเขานะครับ ก็ถือว่าดีมากนะตัวนี้ ไม่ ราคาก็ไม่โดดนะครับ ราคาก็เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ เพิ่มไปเรื่อยๆ ปันผลก็นิ่งๆนะครับ ถือว่าดีนะ โอเค ก็ครบแล้วนะครับ 10 อันดับนะครับ ซึ่งข้อมูลอ้างอิงเนี่ย ผมอ้างอิงมาจากโปรแกรม eFin Stock Pick Up นะครับ ที่ Top Fundamental Scan นะ นี่นะครับ คือ Condition ในการสแกนของเรานะ คือ 2 ตัวนี้นะครับ อันดับก็ตามนี้เนาะ โอเค หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์และ ช่วยเป็นข้อมูลในการตัดสินใจของเพื่อนๆนักลงทุนนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาทำในเซ็ตร้อยนะครับในเซ็ตร้อยยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ วันนี้คงประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ